สวัสดีจ้าเพื่อนๆ อ่า มายินดีต้อนรับทุกคนเนาะ มาเจอกันหน้าเพจใจบันดาลเนาะ อ่า ใจเราเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ใจคือตัวกระตุ้นให้เกิดความคิดความรู้สึกที่จะลุกไปพูดไปลงมือทำใดๆ ใจบันดาล ใจเลือกดี ใจคิดดี ใจเชื่อมต่อไปกับสิ่งดี สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในชีวิตเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของแสงสีเสียงมีผลต่อชีวิต แสงสีเสียงมีผลต่อการ เอ่อ ใช้ชีวิตในทุกแง่มุม แสงสีเสียงดูเหมือนเป็นสิ่งที่คุ้นหู เป็นเรื่องที่ธรรมดา แต่ไม่ธรรมดาเลย ใครรักการพัฒนาตัวเอง ใคร เอ่อ เรียนรู้กฎวิทยาศาสตร์ทางจิตธรรมวิทยาศาสตร์ กฎ เอ็น แอล พี กฎจักรวาล กฎแรงดึงดูด กฎสากลโลกใดๆ เข้ามาเอาข้อมูลดีๆในช่องของพรได้ตลอดนะจ๊ะ พรเป็นคนหนึ่งที่ไม่ใช่โค้ช ไม่ใช่ครู ไม่ใช่ไลฟ์โค้ช ไม่ใช่ใครเลย แต่เป็นแม่คนหนึ่งที่เลี้ยงลูก เป็นเด็กอัจฉริยะอยู่ที่บ้าน ตั้งใจหาข้อมูลในการที่จะเอา อ่า ข้อมูลตรงเนี้ยมาพัฒนาลูก มาดูแลเสริมส่งลูก สร้างพื้นฐานครอบครัวให้สามารถอยู่ได้ มีได้ เป็นได้ ไปได้ ในทุกอย่างที่มุ่งมั่นปรารถนา มีชีวิตที่ดี จนวันหนึ่งเราจะสามารถแบ่งปันออกสู่สังคม ได้เพิ่มพูนและทวีคูณขึ้นอย่างเป็นสุขอิสระ ใครเข้ามาแล้วทักทายพูดคุยกันจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนเลย วันนี้เราจะมาพูดถึงแสงสีเสียง และเข้าใจประมาณนึงเนาะว่า เฮ้ย มันมีผลแบบนี้ เราจะยังไงล่ะ อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆนึกภาพออกไหม เดี๋ยวพรขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงนิดนึงนะจ๊ะ อ่า ชัดเจนเนาะ อ่า มา เข้ามาแล้วทักทายพูดคุยกันจ้าเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับทุกคนเลย ช่องทางนี้เนาะ พรเอาไว้แบ่งปันเกี่ยวกับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆ ที่ไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาไหนฟังพรพูดรู้เรื่อง เอาไปใช้ได้หมดเลยเนาะ อ่า ก็มีสิ่งดีๆมาส่งต่อให้กันนี่แหละทุกวันเนาะ วันนี้การที่เรา เอ่อ ที่พรได้มาพูดน่ะ อ่า เราได้รับรู้ซึ่งกันและกันในหัวข้อในคอนเทนต์ใดๆแล้วแต่ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเพื่อนๆ วันเนี้ยอาจจะมีใครหลายๆคนเนาะ เฮ้ย ฉันอยากจะแบบว่าออกไปสมัครงาน เออ ฉันอยากจะแบบว่า เอ่อ ไป ไปทำงานหรือใดๆในจุดเนี่ย เออ วันนี้จะยังไงดี ฉันจะใส่เสื้อผ้าแบบไหน ฉันจะ เอ่อ แสดงกริยาท่าทางยังไง ฉันจะพูดยังไงให้เขารับฉันทำงาน เพื่อนๆเคยมีความรู้สึกนิดๆอย่างงี้ไหม เฮ้ย วันนี้ฉันจะไปออกเดทกับแฟน ฉันจะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ ฉันจะเอาเสื้อผ้าประมาณไหนไปดี หรือว่าฉันเตรียมตัวอีกอาทิตย์หนึ่งฉันจะไปเที่ยว ฉันจะต้องซื้อเสื้อผ้า เอ่อ แบบไหนดี กางเกงกระโปรงสีสันแบบไหนดี เคยไหม เออ ไม่ใช่ว่าเคยไหมหรอกเพื่อนๆ มันต้องมีอยู่แล้วในชีวิตเรา แล้วเราจะทำยังไงล่ะให้มันดี แล้วมันก็ดีดีดี เออ ลงล็อกลงตัว มันช่างแบบว่า เออ เสริมส่งความสุข เสริมส่งความก้าวหน้า ความเจริญของเราให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปอะเพื่อนๆ เนาะ <coughs> อ่ะเลยเหมือนจะสำลักน้ำลายตัวเองเนาะอ่ะมาที่นี่คำว่า แสงสีเสียงเพื่อนๆเราอะเคยได้ยินจนมันโอ้ยมันเกี่ยวอะไรมันก็เป็นเรื่องปกติมันก็เป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละที่ไอสิ่งต่างๆเราเนี่ยมันจะอยู่ในชีวิตเราแสงสีเสียงพูดก็ได้ยิน เสียงค่ำแสงก็ดับเห็นแต่แสงพระจันทร์แสงดาวอ่อนๆเล็กๆน้อยๆตื่นเช้ามาถ้าฝนไม่ตกไม่มีหมอกไม่มีฟ้าฝนอ่าเขาเรียกว่า พระอาทิตย์ก็ส่องสว่างได้ชัดเจนแสงก็สว่าง อ่าถ้าเราอยู่ในห้อง ปิดผ้าม่านปิดทุกสิ่งทุกอย่างแสงก็ไม่สาดส่องเข้ามาก็มืดมันเป็นเรื่องธรรมดาป่ะพร เอ่อถ้าเราไม่คุยกันเสียงก็ไม่ออกจากปาก ก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะก็แค่นอนอ่านหนังสือหรือใดๆเราก็มีความคิดไปตามหนังสือที่เราอ่านไม่ได้ปฏิสัมพันธ์อะไรกับใคร ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่มันมีอยู่ทุกที่ทุกเวลาไง มีไม่มีก็คือมี มีความไม่มี มีความมี เลือกไม่เลือกก็คือการเลือกเลือกที่จะไม่เลือกหรือเลือกที่จะเลือก เราอยู่ในโลกสามมิติเราอยู่ในจักรวาลที่ขับเคลื่อน ความหนาแน่นทึบตันชัดเจน มีองค์ประกอบความเชื่อไม่เชื่อเลือกไม่เลือกเนี่ยมากมายไม่แปลก แต่คนที่เห็นข้อมูลใหม่ๆรับรู้อะไรใหม่ๆจะแปลก คืออะไรงงสงสัย นึกภาพออกไหมเพื่อนๆแต่พรจะพูดง่ายๆเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยในไลน์พรไล่หลายรอบแล้วแหละหลายช่องทางเนาะกับคำว่าแสงสีเสียง ถ้าพรจะมุ่งเน้นว่าพลังงานลบๆคือก้อนที่หนึ่งพลังงานบวกๆคือก้อนที่สองชีวิตเรามีดีมีบวกมีร้ายมีดีมีชอบไม่ชอบเป็นไม่เป็นไปไม่ไปเอาไม่เอาเลือกหรือเอ่อเลือกหรือไม่เลือกก็คือการเลือกอย่างหนึ่งเป็นไม่เป็นไปไม่ไปหรือใดๆก็คือการเลือกอย่างหนึ่ง อืม เลือกปุ๊บ ไอ้หนทางแห่งการตัดสินใจเลือกที่จะทำไม่ทำเป็นไม่เป็นไปไม่ไปเอ่อไปไม่ไปนั่นแหละ มันเขาเรียกว่า มันพุ่งตรงความคิดคำพูดการกระทำของเราไปในรูในร่องในพลังงานนั่นแหละเราต้องสืบประสานงานไปต่อกับสิ่งนั้นอยู่แล้วจริงไหม เออไม่ไปวันนี้ไม่ไปหรอกเออไม่ไปทำงานเลือกที่จะอยู่บ้านจะซักผ้า วันนี้ไม่ไปทำงานเลือกที่จะอยู่บ้านซักผ้าแล้วก็เอ่อโพสต์ขายของนิดหน่อยหรือใดๆเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยโอเคกับสุขภาพอ่ะเราก็จะเลือกแล้วเราก็จะไปตามลู่ตามร่องพลังงานที่เราตั้งความคิดจิตใจไว้แต่วันนี้รู้สึกไม่โอเคนิดหน่อยแต่ว่าก็ไปทำงานได้นะเลือกที่จะลุกไปอาบน้ำแต่งตัวขับรถไปทำงาน ทุกอย่างอยู่บนบนวิธีของการเลือกทั้งสิ้นเพื่อนนึกภาพออกเนาะ ฉะนั้น การเลือกเนี่ย หรือใดๆในชีวิตเรา มันมีแสงสีเสียงเป็นตัวประกอบ มันจะทำให้การเลือกเป็นไปในทิศทางดี ทิศทางไม่ดีได้เลย อ่า ทำไมอ่ะ พรขอยกตัวอย่างพลังงาน เอ่อ ที่ไม่ดีก่อน ถ้าเราเลือกวันนี้ อ่า เข้าตัวอย่างเลยเนาะ ถ้าเราเลือกเกี่ยวกับพลังงานไม่ดี โอ้ย เห็นหน้าแก ไม่ทาปงทาแป้ง ลงลิปก็ไม่ทา เห็นแล้วรู้สึกไม่ดี เห็นรู้ เห็นแล้วรู้สึกแย่ การเลือกเห็น การมองเห็นความหม่นหมอง กริยาที่ผ่านบอดี้ร่างกายมาโดยที่ไม่หวีผม ไม่ทาแป้ง คนเห็นเป็นแรงกระตุ้นให้เขารู้สึกไม่ดี พลังงานเขาไม่ดี เราได้ยินเขาพูดแบบนั้นกับเรา เราก็รู้สึกไม่ดี เนี่ย เออ คำว่าไม่ทาแป้งคืออะไร คือไม่เอาอะไรมาเคลือบมาบนผิวตามหลักกายภาพศาสตร์บ้าง แสงของใบหน้าที่หม่นหมองของเรา มันตกกระทบต่อเลนส์สายตาคนอื่น เขาก็ส่งเสียงออกมากระทบหูเราในด้านที่ไม่ดี มันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรามองผ่าน เรามองว่ามันไม่มีความสลักสำคัญอะไร สีสันของเสื้อผ้า อ่ะ ถ้าพรเลือกใส่สีครีมๆตรงเนี้ย ครีมแบบนี้เลย เพื่อนๆก็จะมองเห็น โอ้โห วันนี้ แต่งตัวแบบมุ้งมิ้ง แต่ก็ดูเรียบๆเนาะ ก็ไม่อะไร อ่ะ ก็กลางๆความรู้สึก แต่พอใส่เสื้อสีครีมมีจุด มีดอทน่ารักน่ารัก มีระบายฟุ้งฟิ้ง อ่ะ มันก็ดูมีสีสันไปอีกแบบ ดูน่ารัก ดูแบบว่าสดชื่นดีเนาะ เออ ทีหลังแต่งตัวแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย คำพูด เสียงที่กระทบหูเรา บุคลิก สีเสื้อผ้าที่ไปกระทบตาเขา กระทบความคิดให้เขาคิดต่อกับสิ่งที่เขาเห็นภาพลักษณ์ของเรา เขาก็ชื่นชมยินดีในเรา เขาก็สนับสนุนเกื้อกูลเรา เพื่อนๆนึกภาพออกไหม แสงสีเสียง กระทบให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ปล่อยพลังงานมากระทบเราอีกที เรากระทบกลับอีกที เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ถ้าวันนี้เราตื่นมาเราใส่ชุดดำ เสื้อดำกางเกงดำ ไม่มีอะไรตัดเลย คนที่ตาเขาเห็นสีที่มันกระทบต่อสายตาเขานะ เขาจะถามว่า แกจะไปงานสีเทาที่ไหน แกเป็นอะไรหรือเปล่า เออ มันจะมีคำถามที่ไอ้คำถามที่เป็นเสียงกระทบจากสีสันไปกระทบตา กระทบความรู้สึกสงสัยของเขาอะ เขาก็จะเชื่อมต่อมาหาแล้วก็ว่า พูดอะไร ไม่เข้าหูเลย บางทีอะ เพื่อนๆนึกภาพออกไหม มันจะเป็นการตอบสนองในรูปแบบของลักษณะพลังงานเดียวกัน ฉะนั้นการเลือกสีเสื้อผ้า การเลือกสไตล์พรก็ใส่เสื้อดำนะ แต่อ่ะพรใส่เสื้อดำมีโซ่เป็นสีทองทองของอยู่ที่คอด้านหลังแล้วก็เว้าเห็นสีสันเสื้อผ้าข้างใน ดูข้างหน้าแบบเหมือนเรียบๆแต่ข้างหลังดูดีดูดูเอ่อเข้ากับ เอ่อสังคมปัจจุบันดูเข้าตามเทรนด์แล้วแต่เราเลือกที่จะ ชอบเลือกที่จะเอามาทำอ่ะเพื่อนๆนึกภาพออกไหมฉะนั้นการเลือก สีสันเสื้อผ้าเข้าของเครื่องใช้ มันมีพลังงานที่ยังไม่ต้องให้ใครมาพูดกับเราเลยนะ คลื่นของสีสีนี่อ่าสีออกอ่าเขาเรียกสีอะไรออกออกม่วงม่วงแก้มน้ำเงินคลื่นของสีแดง ที่มันตกกระทบเลนตาเราอะเพื่อนๆกว่าเราจะมองตีว่ามันเป็นสีน้ำเงินออกม่วงๆเลยนะ แล้วก็เป็นสีแดงๆด้วยนะ มันมีอ่าคลื่นความยาวของแสงที่ตกกระทบเลนตาเราอะต่างกัน มันทำให้เรามีความรู้สึกตีความหมายไปสู่ อ่าเซลล์สมองของเราต่างกันกับสีสัน กับการเห็นสิ่งต่างๆแวดล้อมเราต่างกันพอตีความหมายปุ๊บเราพูดเราแสดงกริยาท่าทางถ้าเราเห็นคนทำแบบว่า หน้าเศร้าๆเราจะถามว่าอุ้ยวันนี้ไปดีใจอะไรมาเราจะไม่ถามเราจะถามว่าเป็นอะไร พลังงานแสงออร่าความรู้สึกของเรา มันก็จะเชื่อมไปกับคนนั้นว่าเศร้าจัง รู้สึกแย่ตั้งแต่เห็นกันเลยเนาะ เออเพื่อนๆเข้าใจฟีลไหม แสงสีเสียง การเลือกที่จะส่งเสียงการเลือกที่จะใส่เสื้อผ้าการเลือกเข้าของเครื่องใช้ที่จะเข้ามาในชีวิตเรามีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตหลายๆคนบอกว่าอุ้ยไปดูหมอดูต้องใส่เสื้อสีนั่นเดินทางออกจากบ้านสีนี่ใดๆบ้ามโนนึกคิดถ้าเพื่อนๆเข้าไป เอ่อดูในในการทดสอบทางวิทยาศาสตร์เพื่อนๆจะรู้เลยว่าลักษณะความเข้ม แสงสั้นแสงยาวต่อสีใดๆที่มันตกกระทบเลนตาเราเสียงที่คนพูดเสียงดังเสียงเบาเสียงค่อยเสียงกระซิบที่มันตกกระทบหูเราและเราตีความหมายไปบางทีพูดเสียงเบาๆตกกระทบเรามีฐานข้อมูลในหัวเดิม แล้วก็ตีความหมายได้ยินผิดตีความหมายผิดไปซะงั้นมันมีผลฉะนั้นความชัดเจนในการเลือก ที่จะพูดในการอืมเลือกที่จะทำอะไรบางอย่างในการที่จะเลือกสีสันเสื้อผ้าเพื่อเป็นฤกษ์เป็นชัย มันมีผลต่อชีวิตของเราทั้งหมด ไม่ใช่ว่าวันนี้ฉันจะใส่คือเก่า อืม พรเคยเห็นอ่า ช่างซ่อมรถนะแถวบ้านพรนี่แหละ พรเห็นเขามาน่าจะเป็นสิบปี เขาพรไม่รู้เนาะเขาน่าจะมีพรก็ไม่เคยกล้าถามเขาหรอกแต่พรก็นิดนึงอะสงสัยหรืออะไรพรเห็นเขาใส่เสื้อแล้วเขาก็ไม่เคยใส่พรแต่พรเคยเห็นเขาใส่เสื้อผ้าอย่างอื่นเวลาเขาไปงานบวชงานแต่งงานดีๆหรือว่างานสีเทาพรเห็นเขาใส่กางเกงขายาวใส่ เสื้อผ้าที่มันเปลี่ยนไปจากเดิม มันมันก็จะเห็นความแปลกใหม่อือเออดูดีเนาะไปงานแต่งเขาใส่เสื้อเชิ้ตสีแดงหรือใดๆแต่ในในช่วงเวลาสิบกว่าปีไม่ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่เอ่อ เขาเรียกว่าสิบปีนะมันมากกว่านั้นน่าจะเกือบยี่สิบปี พอเห็นเขาใส่เสื้อที่มันเป็นเสื้อเหมือนพวกช่าง ใส่อะเหมือนพวกช่างยนต์ใส่ แล้วเขาก็ไม่ใส่เหมือนแบบว่าเป็นฟอร์มช่างนะเพื่อนๆว่า จะต้องใส่เป็นกางเกงขายาวหรือใดๆเขาจะใส่เป็นกางเกงขาสั้น แล้วก็ใส่เสื้อตัวนี้แล้วก็กางเกงขาสั้น เป็น เป็นลายเดิมเป็นตัวตัวเดิม มันเออไม่รู้พรก็ไม่มั่นใจ แล้วพรก็เห็นเขาอย่างเงี้ยเกือบน่าจะเกือบยี่สิบปีอะเพื่อนๆเออพรก็เลยสงสัยว่า เออเพื่อนๆรู้ไหมความสงสัยของพรน่ะมันทำให้พรน่ะเออเอามาพูดสิ่งนี้ด้วยนะว่า เพื่อนๆเชื่อไหมว่าหน้าที่การงานของเรางานทำไมดาราเขาแต่งตัวสวยเขาไปงาน งานแบบนี้เขาจะมีธีมแบบนี้งานแบบนี้เขาจะมีธีมแบบนี้กระทั่งเดี๋ยวนี้เนาะสังคมบ้านเราเนาะมีงานอะไรก็แล้วแต่ใส่ชุดมีตรงมีธีมมันกระตุ้นให้มันเกิดความรื่นเริงความสดใสเนี่ยเขาเรียกว่าแสงสีเสียงทุกอย่างกระตุ้นชีวิตให้เราก้าวไปอยู่ในจุดไหนจุดไหนเพื่อนๆนึกภาพออกไหมฉะนั้นเหมือนช่างคนเนี้ยพ่อนก็มองดูว่า เออถ้าเขาแต่งตัวแบบว่าเป็นช่างที่ น่าเชื่อถือ ใส่ใส่เสื้อผ้าใส่แบบว่าเป็นชุดช่างใดๆของเขาหรืออะไรเงี้ย มันก็น่าจะทำให้งานเขาขยับก้าวหน้าเขาเห็นช่างแล้วอุ้ยฉันเชื่อมันช่างคนนี้ต้องทำแบบนี้แบบนี้ฉันได้แล้วลักษณะการพูดกับเขาก็บุคลิกท่าทางการแต่งตัวก็ไม่ต้องเลิศเลอ perfect แต่คือเราปรับจูนได้เพื่อนๆเข้าใจ feel ความความสมดุลน่ะอ่า มันมันได้นะเพื่อนๆที่เนี่ยพอก็เห็นยังไงก็เลยแบบเออเออก็ประมาณนี้เนาะพรก็เลยมาเป็นปิ๊งแบบว่าพรต้องสื่อสารแบบเนี้ยเวลาที่เราจะไปเที่ยวถ้าแบบโอ้โหวันนี้ใส่ใส่สีแดงสดใสวันนี้เออฉันแบบว่าอารมณ์ดีฉันก็รู้สึกดี คือเสื้อสีสันเสื้อผ้าหรือใดๆมันมีผลกระทบต่อเอ่อพลังงานรายล้อมหรือการเชื่อมต่อรายล้อมทั้งหมดเลยฉะนั้นเราอย่าไปคิดว่าแสงสีเสียงหรือใดๆไม่มีผลต่อระบบของชีวิตเรามีทั้งหมดและมีมากๆด้วยและยิ่งเหมือนพรบอกว่าการแต่งตัวบุคลิกท่าทางทรงผมทรงผมผมสีดำก็จะรู้สึกอย่างหนึ่งผมสีแดงผมสีบลอนด์ก็จะคนอื่นก็จะรู้สึกถึงบุคลิกของเราอย่างหนึ่ง เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องทั้งหมดเลยฉะนั้นวันนี้เราอยากให้แสงสีเสียงในตัวเราคนอื่นสะท้อนมาสู่เราเป็นพลังงานดีๆที่ต่างขับเคลื่อนซึ่งกันและกันลองหันมาเลือก สีสันเสื้อผ้าก่อนที่จะออกไปทำไมใส่ใจกับการแต่งตัวใส่ใจกับ การทำงานของตัวเอง ใส่ใจกับการพูด ใส่ใจกับการตั้งคำถาม ใส่ใจกับการทำอะไรหลายๆอย่างก่อนที่แสงสีเสียงใดๆมันจะกระทบหูกระทบตาคนอื่นน่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะ เรามันจะทำให้ชีวิตเราอะเปลี่ยนไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าได้ด้วย ได้มากๆด้วยเนาะ ฉะนั้นลองไปเลือกไปจัดสรรดูอย่างที่พรแบ่งปันนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็ฝากเอาไว้ด้วยว่าแสงสีเสียงมีผลต่อชีวิตของเราทั้งหมดเลย ฝากช่องใจบันดาลของพรเนาะ ใครอยากได้ข้อมูลดีๆ เข้ามาเอาข้อมูลใน ช่องนี้ได้ตลอดเลยนะจ๊ะ หรือว่าจะไปติดตามช่อง ใน ช่องทางสีแดงของพรก็ได้ พรก็จะเอาข้อมูลไว้ให้เพื่อนๆ คนไหนไม่ทันไลฟ์สดเรียลไทม์เนาะ ก็เข้าไปดูย้อนหลังได้ตลอดชีพในช่องพรพรวิเศษก็ได้นะจ๊ะ ในช่องสีแดงเนาะ ก็ฝากเอาไว้ด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าจ้า